สวัสดีค่ะวันนี้เดียจะอ่านไอดีจะอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ
โอเคเริ่มค่ะ
ไอดีสมุดอะไรลาคาสาลา มาลา
ดูดีๆก่อนอ่านอ่านดูดีๆ
โอเค
อ่ะดูว่าเป็นตัวพยัญชนะตัวอะไรอ่ะ
ไม่แพทอยู่ไหนไอแพดดารา
อ่า
วาจา
ค่ะ
มาลา
ชี้ด้วยสิเวลาอ่านเจะอ่า
มา มาลา
โอเคอ่ะ
ฝากา
ค่ะ
ราชา
ค่ะ
ลาสา
เอาใหม่ดูตัวอะไรพยัญชนะไทย
อาสา Beautiful อะไรเอ่อ
อ่ะตัวอะไรพยัญชนะตัวอะไร
ตัวพอ
อืม
อาพา
อืม
สออาสาภาษา
ทำไมต้องชันขนาดนั้นน่ะปวดแขนนะเนี่ยถ้าไม่เอาลงเออ
ตาตาตาสา
ค่ะ
ตาทายา
ไม่เอาอ่านถูกถูกผิด
ทายา
ค่ะ
ตามานา
ค่ะ
ดาลาทายาอาหาฝากาตาตาตาสามาสาลาใช่ไหมมาลาหายาอามาหาตา
เยี่ยมค่ะ